บะยัง
อยู่แล้ว
เราลองขับรถกระบะดิ เฮ้ยเหี้ยผีหลอก เหี้ยเฮ้ยผีหลอก เฮ้ยเฮ้ยผีหลอกผีหลอกอันนี้ผีหลอก
ไม่เห็นเหรอ แป๊บนึงเดี๋ยวขออย่าเพิ่งไปไหนขอ
เอ้ย
ไปดู stream พี่แป๊บนึง
เออกีตาร์ลองถอยดิลองถอยดิ เฮ้ยผีหลอก เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวกีตาร์ลองขับดิกีตาร์ลองขับไปดิ เออเออนั่งนั่งนั่ง มาดูผีเฮ้ย
เห็นไหม
เฮ้ยผีหลอกไอ้เหี้ยผีหลอกเฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย Free Fire ผีสิง ชิบหายแล้วเฮ้ยทุกคน GM เฮ้ย GM ผีหลอก
เห็นไหม
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไหนไหนพี่ลองขึ้นดิ
นี่ ผมจะไม่ลงจากรถ
ไอ้เหี้ยผีหลอก GM
อยากรู้ว่าศัตรูจะเห็นเราไหม
GM ผีหลอกผม เพื่อนเห็นหรือเปล่า เบอร์หนึ่งเบอร์สองเห็น
น่าจะเห็นแหละ
หรือเปล่า